สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ลุกสวยพี่น้องมันหนาวหนาว หนาวแห้งอีดีอีดอหนาวแท้หนาวว่า เขาว่ามันสิหนาวก็หนาวอีดีอีดอพี่น้องเอ้ยนอนจนบ่อยากตื่น หนาวแท้มาเจ็บเจ็บแขนในแห้งตีนก็ได้ก็บ่ได้ เจ็บแขนแห้งแท้แห้งว่ะ
นี่แหละแล้วก็ปลาทู
เดี๋ยวสิสุกกระดูกเอาจานมาบ่นี่ จานมา อันนี้เตรียมไปโรงเรียนนะ จานเล็กลูกเด้อเออ
อ่ะ
เออเออเออมึงแม่กินมาได้ไม่เจ็บแขนเอามาเอามา ถือดีๆแม่สิถือใส่ข้ออันนี้ แม่สิค้างอันนี้เด้อค้างใบอันนี้แม่ ปิ้งหกตัวพี่น้องไล่ใส่ผู้ละโตโดด ผู้ละโตผู้ละโตโดดโดด แกงหน่อไม้ยังน้อยหนึ่งว่าจงให้น้องอันว่านน้องอันพาบาบุกกิน เอาพอแล้ว ไปปรุงไปเอาผ้าขาวมาใส่
โอ้กินหรอว่า
นี่นี่สับนี่ นี่สิใบอันนี้ ใบบานคนสิเผาไผ่กับสิห่มแขนเจ็บแขนแห้งบ่ไหว แต่ลมมือนั่นนะพี่น้องแต่หัวเข่าหันเศร้าได้ยังแขนศอก เพราะว่าแขนศอกหัน แห้งเบื้องนี่ห้อยพันพื้นเด้อว่านี่ก็พันกันน้องอันมันเลยเจ็บยามคืนนอนกับตนตีงได้มันอากาศหนาวพร้อมซ้ำ แกงหน่อไม้จงมาให้น้องอันมื้อวาน น้องอันบ่ได้กินก็เลยสิอุ่นมากินตอนเช้านี่แหละ แต่ผมท่านสุกปานใด ปิ้งแล้วสิห่มแขน
สวัสดีป่าลูกก็ลูก
พวกเด็กๆกำลังตื่นมันหนาวหลายโจมไปว่าแม่สิโจมนะฮะ
ลูกนะ
ป้าพี่น้องไพ่ทิพเขากับโจมทิพเพิ่งไพ่ทั้งโจมบัดนี่
เก่งเนาะ
เก่งอันนี้ยังไม่ดอกไหมจังสี่แต่ว่าเวลาใส่มันไหล กุ้งลงเออน้องตื่นนะบ่ มีมีตื่นนะบ่ลูก
บอก มันเช้าแล้ว
มันเศร้าเลย
เออ
เศร้าแล้วน้องก็ตื่นแต่ว่า ไปทางกินบ๊อบมาป้อนหมกอ้นเด้อ อันมาท่านมาแต่ครัวบ่ น้องอันไปย้อนนอนเผาครัวคืนนี้เพราะว่า ถือย่ามครัวสามมื้อนะคืนนี้คืนที่สองบ่ได้คืนที่สาม บ๊อบไปนั่งป้อนมันเด้อป้อนมันกินเองบ่เป็นนะมันมีกลางไหม นับไปดีเดี๋ยวนะพอดีดีลูก น้องใหม่ว่าจงให้ทางอันมาบ้านเพิ่นบอกเอาไปกินเพิ่นบ่กิน นับเขาดีๆลูก
ผมทำบ้านเดี๋ยวตกไปเดี๋ยวบ้านอ่ะ
จับเนาะเออมันใช่ไหม
อ้นไปนั่งคานันทุนั่งคาอือวับทั้งบางผม
พี่พี่พี่
ไปแพ้เกลือวะ
น้องอ้นบ่ได้กินข้าวแล้วเมื่อคืนนี่
อย่าไปทาเกลือ
แม่ได้ถามน้องพยายามนั่งข้างอือวับพี่ฮัมแม่ได้ทาเกลือ
โอ้ยใช่ยังไม่เสร็จ
ทาทั้งเปลือกมันซื้อทั้งไหนมันกระนัวสิไปห่มแขนก็มันเจ็บแขนแห้งบ่ไหว
เจ็บแขนเนี่ยมาไว้เนาะ
<coughs> อ้นยับมาพี่จิลูกยับมานั่งอยู่พี่น้องมันเอิญใส่ด่ะผมน้องอ้นฝึกซึกจะให้อันตัดให้เด้อตอนนี้ไปโรงเรียนมานี่
เฮ้ย ขนาดก็อยากลูกลูกบ่เป็น
อืมบ่ปีนอนลุ่มคืนนี้มันหนาวอะไรทั้งเลือดมันลงออกมาเด้อนางออกมาเด้อ
อะไรอ่ะ เอ้ยเขาเรื่อง
ออกมาออกมาดีมากดีมากเลยเอ้ยเก่งเอ้ยอีลาเก่งอีลาเก่งเอ้ยมาลูกมามามาเลยมาเลยโฮมติงกันหน่อย <laughs> มามามาคนเก่งนะลูกมาเลยเอออ่ะเอิดเอาไว้ไปห่มแขนก็เด้อพี่น้องให้พวกนี้กินขอสิไปกินอยู่หน้าห่มแขนแล้วก็สิไปหาเตรียมไปหน้าคือเก่า
ออกมาลูกออกมา
บ่ปีจะสิได้ไปหรือบ่ถาพังเบิ่งว่าสิได้ไปบ่บ่ได้ไปก็ไปคนเดียว
หาสปอสปอ
บอสแน่เบิ่งมาหา
เออเห็นนะเรียบร้อย
เจ็บแขนพี่น้องเอาใบนี้มาห่มแขนก่อนบ้านนั้นพันพื้นได้เพราะมันเจ็บหลายมื้อแล้วเจ็บจนตีบ่ได้แต่ยังคืนมือมือรวมทั้งอีถันยังว่าเอาห่มหัวเข่ามันก็เซาเจ็บ
ก็แต่ก็ลบเขาเสียเนาะ
มันนี่ก็เริ่มมาห่มแขนซะเออมันโตแขนศอกลงแขนศอกพับขึ้นพับลงหั้นนะมันนี่เฮาพันพื้นเฮาเฮ็ดเวียกได้เฮาพันรักหนึ่งพันหนึ่ง
บ้านหรือบ้านก็แก่เนาะ
อืม
ถึงไข่แข็ง
ไข้ไข้ไข้แล้วก็เจ็บบ่เอ้ยขนาดกดหน่อยหนึ่งเจ็บพันหน่อยหนึ่งเจ็บมันไข้ถึงทึบขึ้นจะมาจังได๋ซะ
ไข่ขึ้นกบคุณเนาะ
เออ
ด่างเด้อ
อืมนี่อย่างแขนน่ะแขนน่ะ
พอดียากนะแต่นายากนะยากหนาว
อืมมันห่มแต่มื้อนั้นฮะมื้อนั้นเจ็บแขนบ่แห้งแต่เจ็บขาแห้งก็ได้ห่มแต่ขาจะมีแห้งให้ห่มกันเนาะ
อืมถือเหาะมันก็ไม่แห้งเนาะ
อืม
อาบน้ำก็ยังมีแห้ง
ห่มแขนได้จังสิเตรียมไปหน้าซะจะมันไข้เฮ้ยจังสิทำไมได้ ว่าสิไปตลาดมื้อนี้บ่ได้ไปหาของกินยังไง
มันสุกเนาะ คือข่าวบนย่างไป เขาเดือดแล้วก่อน
มันก็มีสิเด้อ มันเป็นน้ำเป็นเหือออกมาเห็น มันเป็นอายเหรอ
พันเห็นกล้วยดอนคือเนาะบ่ดีเลยพันบ่ดี
พันมาได้ใส่สอย ได้ใส่สายแขนได้ใส่สอยได้ใส่สายแอวค้ำเบิด
เด็กของเก็บ
ขี้เข็บมาจาก
อืม
เออสิได้ขี้เข็บเด้อ
คือสิเก็บแล้วก็
ใส่ทั้งแขนเด้งเด้งปันอีแม่ให้กูใส่อีแม่ให้กูไปเฮือนบุญบ้านคำหยาเฮือนบุญป่าเฮือนบุญอันน่ะ
ข่อยพันเขายัง งวดหนางวดทื่อจังออก
พันมาเฮ็ดบุญน้ำป่าอยู่แซ่กับนั้นอยู่คำหยาดคืออยู่คำหยาดกับนั้นคืออยู่แซ่กับนั้น พันมาเฮ็ดบุญน้ำปะงวน เฮือนกับคนหลายหลายแต่ว่ามีคนเฮ็ดกิน ของกินบ่พอคนไปเฮ็ดไปซอยซี้นซอยหยังซอยต้มหนังกับอีก้อยกับหมู่เนี่ยหมู่เขาอยู่นำกัน อีก้อยก็มันคือมาช้าแท้ เออ อีแม่เอาใส่แอวค้ำให้นะความพันน่ะให้ใส่แล้วก็ใส่ใส่ใส่ซอยค้ำใส่แขนกับใส่แขนเด้งเด้อกูยันเหีย สามศูนย์ศูนย์แล้วก็สามหกศูนย์สามสองศูนย์บอกเลย
อืมโอ้ยมันหลายโตจ้ะ แม่นดอก
เอารักสามเนาะใส่ทั้งเอวใส่ทั้งแขนใส่ทั้งคอ ก็สามศูนย์ศูนย์ สามสองศูนย์สามหกศูนย์บอกเอาซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยบ่มักเลขข้อยบ่จักแบไปซื่อๆบ่มีว่าขี้เข็บ
อยากออก
เผิงให้มันเหลืองมึงหาของเหลือง <laughs>
พันเห็นในปูกับลงซบสองมื้อละ ซื้อเผิงน้ำก็เนี่ยปอกก็ซื้อเผิงแต่งวดน่ะก็บอกเพิ่นซื้ออีกแล้วตอนเขาออกไปนอก แต่ว่าซื้ออยู่จ้ะ มันสิออกคักๆแล้วงวดนี้
มันไข่นะพี่น้องแขนนี่ปานนั้นขอยไปพันใหม่เซ้ยว่านี่ ไปดึงไปแบกไปพันเคี้ยวได้ว่ามื้อนี้ข้อยใช้จะเบิ่งมันเคี้ยวนะฮะ
อืม
เคี้ยวสองจุดพู้น เพราะมันทับกูไหมใหญ่แต่กูบอกว่าไม้ตัวนั้นมันทับทับเต็งกูจังซี่เต็งกูแขนกูนำทับเบิดสองเหมือง
ใหม่ซ้ำกุกขา
ไม้ออกใหญ่หนึ่งแบกไปมันไปเตะสนไม้นะพี่น้อง
ใหญ่แล้วก็ยาว
เตะสนพื้นแบกสองอันแล้วก็ไปเตะสนแล้วก็ล้มหัวเข่าซอกลงแขนศอกกระทุบลง แขนศอกมันบ่เจ็บปานใดมื้อนั้นฮะมันเจ็บหัวเข่าแห้งก็เลยห่มแต่หัวเข่า
อุ่นๆ
นี่มันเจ็บบ่นี่แห้งนี่
บ่อนน่ะมันถัง
อืม
ดูมันเขียวเนาะ
อืม จนมันเคี้ยวหั่นนะจำไม่ได้ แขนให้เคี้ยวนี่สองหม้อง
อืม ว่าแปลก
ปานนั้นบ่ยากเนาะ
ๆบางคนมันก็อย่างนั้น
อืม ขี้คร้านแน่ คร้านหมุนๆนั่นนี่นะอย่างให้เป็นหมุนๆมันนี่ พอแหละมาว่าอยากจะห่มอีกคือจังไม่แห้งขึ้นนั่น มันเศร้าลุกมาจนสิจับยังบ่ได้จับโทรศัพท์จนจับบ่ได้ มันก็เย็นแน่
ข้างนั้นธรรมดาบ่ครับ
ข่าวนี้ธรรมดาค่ะ ออกมาหอดหน้าเลยพี่น้อง ออกมาหอดหน้าแต่ปลาเถาแล้วเอาข้วยออกให้มือนึงนี่พรีเนี่ยมาหอดหน้าเนี่ยเห็นนาวจูงออกให้ก็เด้อ มาเสียลงกินน้ำกระทากินข้าวก่อนซะ อ้านกตัวนั้นบินไป กะสิมากินข้าวก่อนจังสิย้ายมันไปกินน้ำ มื้อนี้จะไผสิออกมามื้อนี้บ่ปีบ่ได้ออกมาทำย่างมาผู้เดียว แต่ว่าแม่น้องอันหันจักสิมาบ่มาเพราะเราบ่ได้ขายของมื้อนี้ เฒ่าแล้วเอาออกให้แล้วผูกกุกคาม สร้างซะบัดนั้นมันกินข้าวได้จังสิไปย้ายมัน สิอันไปกินน้ำมันก็ไปย้ายมันเลย เอิ้นเฒ่ามากินข้าวก่อน เปิดเตาบ่ไข่เตาบ่ได้ว่ากินข้าวแล้วจังย่างมาเด้อเด้อว่า เราสิไข่เตา มาแล้วจังย่างไปเบิ่งเตาแล้วพี่น้อง เตรียมไปกินข้าวก่อน เริ่มเข้านาแรกนะก็สิเริ่มแห้งแล้งแล้วบัดนี้หึงไปหึงไปแห้งแล้งไปกว่านี้ กินข้าวกันเด้อพี่น้องหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จังสิไปเบิ่งไปย้ายคุ้ยไปเบิ่งเฒ่าแล้วไข่ทานแล้วสิ ได้จักสอบ ของเราอัดน้ำดังเราสิไข่ก่อนนะ แล้วก็สิโอบเตาเนี่ยมันนี่ นี่แหละห้องกิน ปิ้งปลาทู แจ่วปลากระเตา มะกล้วยซุกปั๊มเมื่อวานนี่ สบายดีอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ แขนนี่นั่งเจ็บเช็ดยังไงอยู่ดิ ยังเจ็บแขนอยู่นี่ มื้อเช้านี่ก็ห่มเอานะห่ม มากล้วยเมื่อวานนี่ กล้วยปั๊มเมื่อวานนี่งามมาดินี่ ปิ้งปลาทูแจ่วปลากระเตา สมศักดิ์อ่ะพี่ สมศักดิ์ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วจะย่างไปหาเฒ่า ย่างเบิ่งเฒ่าว่าละใครเด้อบ่ สิย้ายกล้วยก่อนอย่ามันอยากกินน้ำมันหวนอยู่ กินข้าวแล้วเอากล้วยมากินน้ำอยู่หัวหน้าพี่น้อง เพราะยามมื้อเช้ามันกินหญ้ายามมื้อคืนนะกินเพื่อนยามมื้อคืนมันอยากมันก็เอามากินอีก เนี่ยหาน้องนะ น้องไปกินน้ำอยู่ปุ๊ น้องไปกินน้ำอยู่ปุ๊ สิปลูกหัวหน้านี่แหละ ปลูกแถวนี้ กินหญ้าแถวนี้หรอปะ ปลูกแถวนี้แหละก็สิไปนะ ไปเบิ่งเถาแล้วสิไข่ถ่านบ่ อยากไปเดี๋ยวนี้ บางคนเขาก็ปล่อยเดี๋ยวเขาถามมึงเสาว่าท่านปล่อยบ่ก็เลยว่ายั่ง เพราะบางคนก็ท่านได้ปล่อยบางคนก็ปล่อยนะงัว ควายคือกันนะบางคนเขาก็ปล่อย บางคนก็ยั่ง กระโดดเผาปล่อยครับ ปลูกแถวนี้ละ นี่กกเปื่อยกกนี่ฮะตายยืนอยู่ฮะ ก็อยากเอาพืชนะฮะดิ มีโตงงามๆงามๆแต่ว่าโอ้จะมาเจ็บมือเถอะดิ เจ็บแขนศอกแห้งแห้ง ไปหาเผากันมาเนี่ย จะเอาล่อมาวะนี่
อืมเด้
โอ้จะไปมาแต่เช้า ป้าเพิ่นตัดใบก็งาม
อืม
โอ้ แต่กระได
เตรียมไข่ให้เบิ่ง
เตรียมไข่ให้เบิ่งของเถาละจูดน้ำดัง อัดน้ำหลัง
บายดีมที่สิขวดทานตอนเช้า
จูดน้ำหลังอัดน้ำหลังแล้วแหละไข่ก่อนพี่น้อง เตาผู้ข่อยยังไข่ยังยังอุ่นอยู่เขาเบิ่งบ้านนี่ก็ได้
สิไข่ให้เบิ่งโอ้ยมันทางข้างพี่พี่เพิ่นจังเห็น
เฮ้ยไปจากเบิ่ง
แตกแล้วตัวนี้นี่
เอาเอา
โอ้ยบ่งามเด้อพี่น้องเด้อไฟใหม่
โอ้ มันก็เป็นแบบนี้เนี่ยแบบเตาของข่อยเห็นดิยังขาวฟูนแบบนี้
เออบ่จังขาดเบิดตัวนี้ มาบ่ยังให้ผ้านี่มันแตกพอได้เปื้ออีก
โอ้ยเปิดยากแล้วเถา พวกเขาไม่แต่เอาไม้เลยไม่ทุบมันออกเลย
ไม่เลยเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่งามท่านเด้
งามงามงามซ้ำนี่มันสุด
บ่งามเด้อ <laughs> เนี่ย
กระซ้ำนี่ของพวกข่อยกับจังสีของเถาของเจ้าแห้งเรือลายกับของข่อยเถา
มันมันบ่ได้อัดคันอยู่กลางคืนอัดก็สิงาม
แมนขันอยู่ตอน
อืม
เด็กอัดหันพอดี
ตอนที่เอ็ดโมงอันแจ้งมาบ่มีคนพอดี
ของเจ้าซ้ำนี่ของข่อยซ้ำได้จังว่าจะขึ้นแน่ ของข่อยมันยังอุ่นอยู่ งามเท่าซ้ำนี่นะพอดีงาม ทั้งเทิงก็เป็นเท่าจังหน่อยทั้งดุมมือมันมันจะสีงามทั้งดุมถอดไหมแม่จะบ่ค่ะ ปวด อันนี้มันยังบ่อยากสูดเห็นบ่
บ่อยากสูตรขนาดว่าบ่มีควันได้นี่
อืม
เด้อพี่น้องเอ้ยทาน
ทานเด้อถ้าเราเฮ็ดธุรกิจ เหมือด
<laughs> บ่อยากสูตรทราบเด้อพี่น้องเด้อ
อืม มันก็จังสี่แหละเท้ามันก็พอดีพอดี
นี่ยังเลยเป็นนิ้วผู้ผู้
อืม เพราะว่าเจ้าเฮ็ดหูไผ่สูงเด้เออยังหูหูแพ้วสูง คันหูแพ้วต่ำมันพอดีสุดเลยนะฮะ
นี่ ยังอยู่ซ้ำนี่
อืม ก็พอดีดัง
ขนาดว่าบ่มีขวดนะฮะ
พอดีดังซ้ำนี่ฮะ
อืม
เจ้านางก็สิไปเคียนงัวดอกพี่น้องเอ้ย
ก็มัดตะตีเอาแขนมันมัดใส่กันตี แขนเสืออาจจะปิ้นดีๆก็มัดแขนมันแล้วก็เฮ็ดจังซะ ผ้าปิดปากมีอีเรื่องเอามาให้ข่อยยังบ่ได้เอามานะก็ดิ
จะเอาตู้หลังจักหน่อยดอกขวดให้พี่น้องเห็นให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยแล้วก็สิไปเคียนงัวงัวอยู่ไกลมื้อนี้
อืม
แต่ว่ามาขายให้ เอ็ม ซี เบิ่งก่อนจักหน่อย <laughs> มาขายให้พี่น้อง เอ็มซีเบิ่ง
ห้าสอบผมไปจักเถา จะเอาสอบมาจากสอบ
มาขายให้พี่น้องตัวนี้ทั้งงานทั้งญาติพี่น้องเด้อ
งามเถาอุ้ยท่านเถางามไอ้ดีบ่ได้ใหม่ซ้ำทั้งเทิงกับข้าวจังสั้นแต่ว่า ส่วนผู้ใดใช้กระสอบเบิดส่วนบ่ได้เดือเป็นสน
นั้นบ่งามเป็นไรมื้อนี้เพราะว่าแจ้งมาบ่มีควันพอดีอัดหัน
นี่เห็นว่าพอดีเถาส่วนกับพอดีดังใส่เตาใส่พอดีอับเลยส่วนเดือนิ้วเดียวเท่านั้น นี่
นี่
งามงามสำนี่เขายันหกบ่จักเถา ยันหกสอบพุ่นเด้อ เตรียมมาจักสอบนี่
เตรียมมาหา
เออเขายันหาหกผู้หกผู้แหละ พอดีซ้ำนี่ งามเป็นงาม
ตัวนี้งามตัวนี้ป้าป้าหีก่อนพวกงามพวกขี้ได้ไปจะขี้ได้
เอ้ยขี้ได้กับไม่จิกมันแห้งดังม่วน
ไม่จิก
ป้าขอสิไปโอบเตาเขาก่อน
เด้อพี่น้องเลย
สิไปโอบเตาได้เถามันนี่
เนี่ย
จะมาเจ็บแขนสิไปโอบเตากันโอ้ย
นอนเล่น เนี่ย
พอดีพอดี พอดีคักพอดีคักของเถานี่
โอ้ยตัวนี้พี่น้องเอ้ยเด็กโจ้ ว่าอยากทุบทับมึงเนี่ยขนาดว่าบุ้ยควนพอดี
อืม เพราะมันอันนี้หูแพ้วจะมันสูงจะต้องเฮ็ดหูแพ้วใหม่ด้วย คัน
ขนาดว่ามีควนพอดี
คันหูแพ้วต่ำมันสุดเบิดเลย
เออ ขนาดว่ามีควนก็เท่าสุดจ้ะ
มันคงมัน
มันกัดเนาะ
มันกันเพราะว่าอันนั้นจะมันสูงหูมันฮะ
เนี่ย ดิกสิมา
พอดีได้ใส่สอบเบิดเลยฮะ
ดิกสิมาก็สิมาเอาขุมให้มีควนอีกเก้า
อืม พอดีคักซ้ำนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์ทานบ่งามเด้ หัวแพ้แห้งใหม่เบิด
หูไผ่มันก็ปกติจังสันนะของพวกข่อยกัน
นะ ขนาดว่าบ่มีคนพอดี มาเก็บมากู้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อท่านเด้อท่าน
<laughs> พอกสิไปหาโอบก็มันมันมันยังอุ่นนะเถายังไม่มีไผ่เนาะ
อุ่นคือกันเนี่ยนี่ก็นะ สองคืนเลย
เจะซ้องขึ้นได้อาดได้ไข่เฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้เด้สวนหมอนี่
สนน้อยเดียวพอดีใส่กระสอบเบิดหันเลยว่าต้องเลือเป็นสน
ไม่ดังเต็งเสร็จนะ
บ่น่าสิยังตัวเองก็ซับกับตัวขายหันซับกันเข้าไปดังกับมวนคือยัง
โอ้ย
ก็ค่อยซื้อหันเท้าวิตาสนแนวนี้แหละซ้ำนี่ซ้ำนี่เขาซับกัน เฮากำลังม้วนเนี่ยนะฮะ
มื้อนี้ก็บ่ได้เอาข้าวหรอกพี่น้องเอ้ยมันได้เนี่ยเห็ดจักกล้วยจักงูอ่ะ
กำลัง บ่ได้เอาเขาว่ามื้อนี้
ยามบ่ได้เอาข้าวเลยแหละ
โอ้เราตัดไปเรียบร้อยตัดของข่อยว่าท่านแล้วซ้ำเพราะว่าสอมท่านแล้วแต่ว่าตัดเป็นโดนแล้วนะ ยังสอม
แล้วก็แล่นถึงหัวถึงหัวเดียว
ป้าดผืนน้องงามมาดิ ไปไปหาเฮ็ดเบียกเขาคือกันน่ะนี่ จะเสร็จจังไรแล้วยังปวดแขนอยู่
นั่งนี่สิ
เบิ่งเตาถ่านเถาก็เริ่มมาเบิ่งเตาเจ้าของมัน ก็โอบพี่น้องแต่ว่าเย็นกูหมู่บ้านนี่แหละนี่ ก็เริ่มมาโอบซะนี่เอาขี้ดินตม ใส่กับเขาดีบหรือว่าขี้แกบตัวพ่นเขามันเป็นเขาดีบน่ะ นี่ มายองยองใส่ขี้ตมบ่ได้เอาขี้ดินตัวคุดซ้ำว่าเจ็บแขนเด้อบ่เอาตัวคุดไปเอาขี้ตมมาบวกคุ้ย มาอันน่ะมาขันใส่กับขี้แกบ มาโอบลองเบิ่งให้น้องมันสิเย็นบ่แต่มันก็เย็นเนี่ยนี่ แต่มีแต่ขางเดียวนี่อุ่นน้อยหนึ่งเมื่อวานนี่อุ่นอุ่นแห้งกว่ามื้อก่อน แต่ว่าบายเบิ่งมื้อนี่เพราะว่า เย็นนะ อุ่นนี่เดียวก็ได้โอบซ้ำนี่ซะโอบแต่ว่ามันเหาะหน่อยหนึ่ง กับหมองเถิงมันนี่นี่ โอบหลายเติบอยู่แล้วนี่สองคู่ สองคู่เอานั่น เอาคู่ไปตักขี้ตม นี่ คู่ตักขี้ตมได้สองคู่ แล้วก็เอาขี้แกบ เขาดีเนี่ย มาขันใส่ให้ดิป้าเป็นบัดเวลาใครก็พอได้ใส่อีก พ่ออะไรพี่น้องมาเนี่ย แต่ว่าพื้นตัดไว้งามงามพี่น้องเอ้ยนี่ งามอดีอรอแต่ว่าซ้อมได้ซ้ำนี่ ว่านี่ซ้อมหนึ่งกองสองกองสามกองสามสี่กองนี่แหละนี่ซ้อมไว้มีแต่ตัวงามงาม ตัวท่านไหนซ้อมฮะน้องอันตัดเป็นท่อนมาเลยเด้อ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเบิดท่านไหนซ้อมตามันท่านไหนดีตามันนี่ ที่เป็นท่อนเป็นท่อนไปน้องอันตัดหายมัน เป็นท่อนเป็นท่อนเบิด มีแต่สิซ้อมตาดีตามันออกเลยกะ คนไปกองกันอีกคือเก่า นี่ แต่ว่าย่างอยู่แหวกขั้นในเบิดมันโดนบ่ใหญ่ปานใดแหละโดนซ้ำนี่ก็ย่างสองสามโดน กับตัวเก่าตัวนั้นก็ย่าง แต่ว่ามื้อนี้จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เมื่อยหะนะแล้วก็เจ็บแขนแห้ง มื้อนี้ย่านบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ โอบเตาหนึงก็เบิ่งแตะข้วยแล้วมื้อนี้ จะได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมได้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ